สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปาย สุขุสุขคนครับ อยู่กับผมครับช่องคนพันหมาน หานางสุ่มยิงป่าเก่าแล้วพี่น้อง เทศกาลก็บ่ไปไสดอกครับลูกหลายบ่ไปหาเที่ยวหา นี่เนาะครับผม ลูกหลายอันตรายครับ ไปไสก็มีแต่โรคแต่ภัยครับ มาหานาง สุ่มยิงป่าดีกว่าครับ ค่อยบ่ อันตรายครับผม
Okay.
พาพี่พาน้องมา เบิ่งมาลุ้นน้ำกันนะครับเด้อว่าสิมีตัวขึ้นมาให้เห็นบ่เนาะครับผม ไปครับพี่น้องเดี๋ยวติดตามรับชมครับ ไปครับ มีแต่เสียงบ่อนอยู่ข้างในป่าพี่น้องเอ้ย
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เสียงสวบน้ำสวบปลาในป่า ตุบตุบพี่น้อง ที่ป่าว่าบ่ รุ่นเดี๋ยวเบิ้งน้ำกันครับ ว่าสิมันมาเนาะมื้อนี้เนาะ ครับพี่น้อง พี่น้องเห็นไส้ปลาครับ มันลอยขึ้นไหมครับ ผมไอ้ บ่ได้เปิดกล้องนะครับผมเอากล้องว่างไว้พอดี แดดบ่ออกผมเลย ยืนขึ้นผมเลยเห็นครับพี่น้อง ลงพอดีไหมครับ เดี๋ยวมาเบิ่งแล้วครับพี่น้องโอ้ย พี่น้องบ่เห็นช็อตเลยครับ ผมก็บ่คิดว่ามันจะขึ้น ใส่พี่น้อง บ่คิดว่ามันสิขึ้นเด้อพี่น้องเอ้ย ครับขอเปลี่ยนมุมกล้องครับผม
Okay.
ขึ้นที่เผือครับพี่น้อง ผม ว่างกล้องแล้วไอ้ ผมว่างกล้องแล้ว ได้ยืนขึ้นนะครับได้เห็นพอดีเลยโล่งน้ำพอดีครับ แล้วยิ่งสวนเลยครับ โดนเต็มเลยพี่น้อง ครับ ขออนุญาตใส่คลิปเปอร์กันนะครับ เดี๋ยวพี่น้อง เพิ่งใส่ครับหมานแล้วครับหมานแล้วพี่น้อง ครับช่องคนพันหมานนะครับเด้อเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมนั่นนะครับผม เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับ คอยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผม เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับ กดก่อนพี่น้อง ขึ้นที่เผือโอ้พี่น้องเอ้ย แดดก็บ่ออกเลยนี่พี่น้อง ตอนแดดออกก็บ่ขึ้นนี่ ขึ้นยามช่วงแดดบ่ออกครับ ตาแล้วตาอีก มาเลยครับใส่ถุงมันครับ มันยังค่อย จะบ่ตายง่ายครับการเราใส่ถุง มันจะอยู่ได้โดน ใส่นี่ก็ประมาณโล โล สองโลสามได้อยู่หรอครับ มาแล้วครับมาแล้ว เดี๋ยวจอบหมองเก้าแล้วครับตอนถุงกันครับ เดี๋ยวขึ้นเบื้องหมองเก้าครับ เพื่อ จะมีตัวอีกเนาะพี่น้องเนาะ นะครับพี่น้องไป ลุ้นไปเบื้องน้ำกันครับ เอาละครับพี่น้อง ค่ำแล้วครับผมก็จะกลับแล้วครับพี่น้อง
Nope.
ตะเวนลงดินแล้วครับ ตะเวนตกดินแล้ว นี่ครับมาเก็บของ กลับบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ครับแต้ม พี่น้องมึงก่อนครับ ไอ้แต้มเดียวพี่น้องเอ้ย นี่ครับ พี่น้อง ไอ้แต้มเดียว นะครับ อันนี้ครับแต้มเดียวพี่น้อง แต้มเดียวกับหมานอยู่ครับถือว่าหมานอยู่ ครับบ้านนี้ครับเขาบ้านแบบนี้ ไม้บ้านผมมันหกครับ มันบ่เปลี่ยนมัน บ่เปลี่ยนเลยครับมันหกเลย ครับพี่น้องอันอ่าพี่น้องมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมนำด้วยครับเด้อ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ว่า คลิปต่อไปผมสิเฮ็ดหยังให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ อย่าลืมติดกดไอ้กดติดตามช่องคนพันหมานนะครับเด้อพี่น้อง เพื่อสิได้เป็นกำลังใจให้ผมครับผมจะได้เฮ็ดคลิปต่อไปเรื่อยๆครับผมให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับเนาะ ฝากน้ำครับช่องคนพันหมานครับผม สวัสดีครับ